ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะฮะพี่น้องสู่คนครับผมนะวันนี้กลับมาพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับสำหรับมื้อนี้ก็ไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะฮะมาบุกนะครับ ร้านหมึกนะครับผมไม่ต้องไปทะเลนะครับนะเพื่อนคนทะเลมันอยู่อุดรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเมืองว่าหมึกเป็นหมึกดิ้นดิ้นนะมื้อนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพาพี่น้องไปกินซาชิมิแซ่บๆหรือหมึกช็อตแซ่บๆเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปกินเลยครับผม สวัสดีพี่น้องนะฮะเจอกันแล้วครับผมมาพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ตามที่บอกนะครับนะก็ เฮาบ่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปทะเลครับผมนะมื้อนี้ มึงครับผม นะหมึกเป็นดิ้นดิ้นเลยครับผมมา มื้อนี้จวดเลยครับผม โอ้ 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 เอา <laughs> โอ้ได้แล้วครับผม มื้อนั้นแหละมันกัดผม นะเอา มื้อนั้นนะที่ผมไปนะมันกัดผมกับผมเอาลงไปครับผม นี่ พี่น้องมึงครับผม เอา โอ้ <laughs> ผมจำได้ว่ามื้อนั้นมันกัดปากผม ครับว่าต้องอย่างมากมายหรอกมื้อนั้น <laughs> ตักกินสดสด แซ่บแซ่บ ไปนะ มือเท้าแบบสดๆเลยว่าตัวใหญ่เลยพี่น้อง กินแบบนี้แหละ <laughs> หยอกมือกับผม มือกับผมเอา <laughs> จุ่มลงไป ปล่อยให้มันดูดนะฮะปล่อยให้มันดูดน้ำ ว่าแต่มันดูดน้ำแล้วนี่โบ เขาทา นะครับอันนี้นะครับมันมาฮอดอุดรเนี่ยเพิ่นขายโบแพงนะ เริ่มต้นที่129 บาทพี่น้องนะครับโอ้ผมหาจนพ่อ เขาว่าต้อง ผมว่าต้องเติมน้ำมันไปกินยูฮอดทะเลอ่ะ หวาน ผัก พี่น้องหลายคนว่าพี่จ้ามันบ่คาวบ่ มันบ่คาวนะครับแต่ว่า ยิ่งตัวใหญ่นะครับมันก็เนื้อมันก็ยิ่งหนืดนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งหนืดนะบอกไปเลย เพิ่นมีแบบซาชิมิพร้อมนะ ร้านหมึกเป็นนะครับอยู่เส้นทาง พิกัดร้านเพิ่นนะครับอยู่ทางออกไปหนองคายครับผม มันเป็นร้านหมูหันตัว แล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาพามาทดลองหมูหันมึง
ขอนแก่น
ฮะ
ทางออกไปขอนแก่น
ทางออกจันบ่ <laughs> ว้าวติดครับผม โอ้ เอาอีกตัวหนึ่ง ผมติดใจแล้วเอาตัวง่ายเลยปะเอาตัวง่ายเลยก็แล้วกันพี่น้อง รอบนี้ขอตัวง่ายกันแล้วกันเอาแบบสดๆเลยมือเนี่ย นี่ พี่น้องเมืองครับผม เอา <laughs> โอ้ พี่น้องมือกับผมตัวง่ายพูดอะ มึง แบบ สดก็นี่บ่มีแล้วครับผม สดก็นี่บ่มีแล้วพี่น้องโอ้ มือหันมันกัดปากผมโอ้เจ็บ เจ็บเตือบ อู้ ตรงเนื้อตามันอร่อย แซ่บ มีไข่พร้อม กินสดๆมันต้องแบบนี้ ฮะ กินคาตู้เลยผม ซึ่งที่จริงอ่ะ ราคาที่เพื่อนตั้งไว้บ่แพงนะ เริ่มต้นช็อตละ129 บาทบ่แพง เพราะว่าอย่างวันนี้เพราะว่ากว่ามันจะเดินทางจากทะเลมาอุดรนะไกล นะซึ่งบ่แพงเลย ผู้อยากแซ่บตรงนี้มาละบ้อม ตัวนี้เอาตัวน้อย มันค่อยมุมตัวละคำได้ เอา เอา มันกำลังพ่นหมึกออกมานะครับน้ำแซ่บไปเลยนะ ลักษณะของหมึกนะครับที่ผมสัมผัสได้นี่มันเป็นลักษณะเค็มๆนิดๆนะอาจจะเค็มเพราะน้ำนะครับอาจจะเค็มเพราะน้ำ จะเป็นได้ครับผม ฮะ โอ้สะใจแฮง ครั้งที่แล้วว่าสะใจไปเลยครับผม นะครั้งที่แล้วว่าสะใจไปเลย ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมพี่น้องจะพาไปซาชิมินะเพราะว่ามันตัวง่ายแล้วนะครับ เพราะมันตัวง่ายอย่างที่บอกอ่ะ เนื้อมันจะออกเหนียวๆเขาต้องไปซาชิมิ นะถ้าซาชิมินี่เด็ดเลยครับผม <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นไปซื้อผักซื้อของนะ ไม่ต้องอย่างมากมายผมดูเลยนะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องตอนซาชิมิครับผมไป โอ้มาพี่น้องมาหลังจากที่ช็อตครับผม มาซาชิมิสดๆไปเนี่ย โอ้ ซาชิมิสดๆพี่น้อง มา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  นี่ครับผม แซ่บเลย หมึกสดๆ ป้าพี่น้อง ผมบอกได้คำเดียวเลยนะไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะ ผมอยากให้พี่น้องนะครับโฟกัสให้มันเป็นอาหารนะครับ แนวใดที่เขากิน แล้วแซ่บ นะครับแนวนั้นเราจะมีความสุข นะครับ ผมตามหาจนเจอนะฮะร้านหมึกเป็นๆอยู่อุดรครับผม ซื้อเพื่อนนะครับ อยู่มันอยู่ร้านหมูหันนะครับเป็นร้านหมูหันคันเทพ นะวันนี้เจ้าของร้านบ่อยู่ <laughs> มาลักตักกินนั่นหมึกเขาเจ้าจนเบิด <laughs> โอ้ บ่ต้องอย่างมากมายดอก เริ่มต้น129 บาทนะผมสำหรับผมถือว่าบ่แพงนะครับนะเพราะว่า เพิ่นยกทะเลนะครับ จากภาคตะวันออก มาสู่ภาคอีสานนะครับระยะทาง500-600 โล นะครับบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องอะไรนะครับเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องไปมองใดไปสัมผัสเมนูมองใดไปสัมผัสรสชาติอาหารแบบใดพื้นที่ใดถ้าติดตามเมื่อแล้วกันสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.